สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับ Mileyhomemade วันนี้เราก็จะมาแนะนำวิธีการทำน้ำสมุนไพรต้านโรคหรือน้ำสมุนไพรบำรุงร่างกายกันนะคะ ซึ่งสมุนไพรสูตรนี้นะคะก็ง่ายมากๆ มีแค่2ส่วนผสมก็คือกระชายกับมะตูมอบแห้งนะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ โดยเราจะนำกระชายสดนะคะ มาล้างทำความสะอาดค่ะ วันนี้เราจะใช้ประมาณสัก4แท่งนะคะของตัวกระชายนะคะ ถ้าเราล้างด้วยน้ำด่างทับทิมหรือว่าน้ำเกลือก็ได้ค่ะล้างให้ดินออกให้หมดนะคะ เพราะว่าถ้าเราล้างออกไม่หมดอาจจะมีแบบปนเปื้อนอาจจะทำให้ท้องเสียท้องร่วงได้นะคะ หลังจากนั้นก็จะเป็นปันตูมค่ะ อบแห้งนะคะ สัก1หรือ2ชิ้นก็ได้นะคะ แล้วก็จะเป็นน้ำเปล่า 500 มิลลิลิตรค่ะ เริ่มต้นนะคะ เราก็จะนำตัวกระชายค่ะที่ล้างแล้วนะคะ วันนี้เราใช้วิธีการทุบนะคะ ให้พอแหลกนะคะ การทุบเนี่ยก็จะช่วยทำให้ตัวน้ำมันหอมระเหยจากในสมุนไพรเนี่ยออกได้ดีนะคะ หรือเพื่อนๆจะใช้วิธีการหั่นก็ได้ค่ะ แล้วแต่สะดวกเลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะนำน้ำ 500 มิลลิลิตรเนี่ยไปตั้งไฟ แล้วก็นำตัวกระชายกับตัวมะตูมอบแห้งนะคะ ใส่ลงไปเมื่อน้ำเดือดแล้วนะคะ เราจะต้มประมาณสัก 5-10 นาทีนะคะ เพื่อให้ตัวยาหรือว่าสรรพคุณในสมุนไพรของเราเนี่ยได้ทำงานได้ออกมาเต็มที่นะคะ พอหลังจากที่เดือดได้สัก 5 นาทีหรือ 10 นาทีแล้วนะคะ เราก็ปิดไฟค่ะ แล้วก็ตักใส่แก้วนะคะ จิบทานตอนร้อนๆหรือว่าอุ่นๆก็จะยิ่งดีนะคะ เพราะว่าถ้าร้อนๆหรือว่าอุ่นๆเวลาเราจิบไปเนี่ยก็จะช่วยล้างเชื้อโรคเชื้อแบคทีเรียที่อยู่ในลำคอเราได้อย่างดีเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำสมุนไพรง่ายๆ สามารถทำรับประทานได้เรื่อยๆนะคะพอเราตักไปแล้วนะคะ น้ำหมดเราก็สามารถเติมน้ำลงไปต้มได้นะคะ สักอีกประมาณ 1 หรือ 2 หรือ 3 ครั้งไม่เกินนี้นะคะ ถ้า มันเจือจางแล้วเราก็ไม่เอาแล้วค่ะ เราก็เปลี่ยนใหม่เลยนะคะ แค่นี้เองค่ะ ง่ายๆ เราก็จะได้น้ำชาสมุนไพรแล้วค่ะ